ป๊าด โอ้ขมแสบขมนัวขนาดพี่น้องสุดยอดเลย วันนี้มากินอ่อมพี่น้องอ่อมอ่อมเนื้อใส่ตับพร้อม ได้ยอดมะระขี้นกมาพร้อมพี่น้อง นี่ครับบ่เป็นยอดมะระขี้นกยอดมะระนะครับยอดมะระเอ เออบ่เป็นมะระจีนนะมะระเอขี้นกใหญ่อยู่ไอ้อยู่นี่นะครับผมเป็น ลูกมันสิลูกใหญ่กว่าบ้านเฮานะครับ นี่ครับ ใส่มะเขือพร้อมพี่น้องมะเขือพร้อมนะครับผม มะทั่วนะครับต้นหอมเหลือแค่นี้ มีตัวใดก็ใส่นะครับผม อันนี้ก็เนื้อผมใส่พร้อมกับเครื่องลงไปแล้วนะครับ เครื่องพริกแกง ก็มีตะไคร้ หอมบัวกับกระเทียมนะครับเกลือนะครับใส่ผสมกันข้นๆแล้วก็เอามาคั่วก่อนนะครับเดี๋ยวก็เอ่อพอมันเริ่มแห้งแล้วก็เราเติมน้ำล้างครกลงไปนะครับ ว่าสิออมกบกับญาติพี่น้องเบื่อกบเหลืออีกสองตัวเดี๋ยวมารุ่นยังออม มันนี้กินออมเนื้อก่อนนะครับผม ถุงมือหนังมันบ่ ถูกสุขะ สุขอะไรเขาเอิ่นยังก่อน บ่ถูกไอ้สุขาอนามัยเนาะเปลี่ยนเป็นผ้าพี่น้อง <laughs> มาอยู่โชว์ข้าวเนาะพี่น้องสิซื้อเครื่องครัวครบมันก็ เป็นไปบ่ได้นะครับเพราะอยู่แค่สามเดือนนะครับ เอาแค่เอ่อพอให้กินได้นะครับผม มันสิเป็นเนื้อ ติดไอ้กระดูกมาพร้อมนะครับเป็นเนื้ออยู่บาเลียนนะครับผมเขาสิบ่ไอ้ สับแยกเนื้อคือบ้านเฮาเขาสับติดกระดูก แยกไอ้พวกไอ้นั่นอยู่พวกไอ้เขาสิห้อยเป็นไอ้น่องขามันเลยนะครับ แซ่บคือเก่าพี่น้องแซ่บคือเก่า นะน้ำแห้งใส่น้ำล้างครก ใส่น้ำล้างครกลงไปเลย ออมสดน้ำครับมื้อเช้ากินกับข้าวเจ้าพร้อม วันนี้กินกับข้าวเหนียว เหลือมื้อเช้า กินกับข้าวเจ้าครับผม ปิดฝาไว้ครับผมให้มันเดือด เดี๋ยวค่อยใส่มะเขือนะครับผม อ่อมสดน้ำพี่น้องอ่อมสดน้ำใส่ข้าวคั่วครับผม อยู่นี่ผมใส่ เน็ตมือถืออัปโหลดคลิป บ่มี Wi-Fi ใส่นะครับอัปโหลดคลิปเอ่อคลิปหนึ่งก็โอ้ใส่เวลาเป็น สามสี่ ชั่วโมงครับซ่าซ่า แต่เน็ตก็ดีก็ดูดูไบอยู่ดอกเน็ตถือก็อยู่ดูไบนะครับ ข้าวคั่ว เฮ็ดแบบง่ายๆบ้านๆนะครับ เฮ็ดกินต่างแดนพี่น้องเอาง่ายๆ อยู่ดูไบมันมี Wi-Fi อัปโหลดคลิปแป๊บเดียว ตัวดูไบคาเน็ตเอ้ย Wi-Fi ถืออยู่แต่ว่าเน็ตไอ้มือถือมันแพงนะครับ โทรกับบ่ได้โทรวิดีโอคอลกับบ่ได้ต้องไอ้โหลดออกโหลดแอปเสียตังค์รายเดือนอีกเดือนละร้อยหนึ่งนะครับอยู่นี่บ่ต้องโหลดแอป โหลดหยังก็โทรวิดีโอคอลทางบ้านได้นะครับ หมักถั่วครับผมใส่ลงไป เดี๋ยวก็ใส่ยอดมะระทีหลังนะครับ สิบมือหน่อยก่อนนะ น้ำลายแตกพี่น้อง <laughs> ปาด เสียบคักเสียบแน่เลยพี่น้องเอ้ย มากินข้าวกันเด้อพี่น้องเด้อ พญาเดียววางยอดมะระขี้นกเดี๋ยวใส่โดนๆหน่อยๆเด้อซั่นน่ะบ่แม่นใส่แล้วขึ้นเลยเด้อซั่นน่ะมันสิขมแห้งโพดซั่นน่ะ ให้มันสุกไปเลยซั่นเพิ่นว่า อืมเต็มหม้อเลยพี่น้องอันเนี้ย หอมบัวคือสิบ่ใส่แล้วพี่น้องผักมันหลายแล้ว ป๊าดพี่น้อง ซิมเบิ่งกันนะพี่น้องซิมเบิ่งอีกมันขมบ่ ป๊าด โอ้ขมแซ่บขมนัวขนาดพี่น้องสุดยอดเลย อื้อหือ แล้วล่ะพี่น้องปิดแก๊ส นะครับผมกินข้าวน้ำกันครับผมเรียบร้อยแล้วพี่น้อง มามา กินข้าวแลงน้ำกันครับผมอ่อมแซ่บขนาดนี้สุดยอดเลยมื้อนี้ เออพี่น้องกินข้าวน้ำกันครับผม กินง่ายๆ สวัสดีครับผม มามาพบกับพ่อกันอีกแล้วกับผม Mr.Thanawin นะครับผม มาเมื่อนี้ก็ กินแกงอ่อมพี่น้องแกงอ่อมเนื้อนะครับผม เลิกงานมาแวะไปซื้อเนื้อ ได้เนื้อไอ้ติดซี่โครงมากกับตับมาหน่อยหนึ่งนะครับ มันฮ้อนเลยพี่น้องโอ้ยมันสุดสุดยอดเลยพี่น้อง ครับ กวนให้ห้วยเลยพี่น้องออมเส้นยอดมะระไหม ใส่มะเขือใส่ไอ้ ทั่ว พร้อมโอ้ กองเขาบ่มี กองเขาพญาเรียมเอาใส่เขาไปกินในที่ทำงานเนาะ เขาเมียนคือเก่าแล้วเนาะ มามาพี่น้องมามามา จำไปเนาะ มาพี่น้องมา ฮ้อน อืม ขมแซ่บขนาด อืม มาอยู่เมืองนอกกิน แบบนี้ถือว่าสุดยอดละ ช่วงนี้ หน้าหนาวก็ต้องเปิดแอร์ก็ต้องเปิดพัดลมพี่น้องอากาศกำลัง เย็นๆอากาศเย็นกำลังดีๆนะครับตอนเช้านี่หนาวลมแห้งนะพี่น้อง อืม มะเขือหวานเนี่ย ตอนนี้ อยากกินแต่อ่อมปลาไหลเนาะ อัน ร้านไทยเป็นว่าอีกสองอาทิตย์สิมาปลาไหลเพิ่นว่า เดี๋ยวจะไปจอบเบิ่งดอก อืมยำละนี่พอกินกันขมแซ่บ ยามเช้าผมตื่นแต่ตีสี่พี่น้อง รถออกตีห้า อืมครับ กระดาษทิชชู่มัดลืมซื้ออยู่นี่ผักไทย หาซื้อง่าย ได้หาซื้อง่ายขนาดง่ายก็อยู่ดูไบนะครับ น้ำปูน้ำปลาปลาร้าชูรสรสดีมันนี่ซื้อน้ำร้านอินเดียก็มีขายนะครับผมมีแทบทุกร้าน เขาบอกอังกฤษใส่เนี่ยเขาเกลียดไอ้พ่อมคนอินเดีย บอกไทยได้ เพราะว่าคนไทยไม่อยู่นี่หลายนะ สวัสดีฮอดแล้วก็ซื้อ บ่สามารถซื้อกินซุมื้อได้อยู่นี่เฮา บ่จำเป็นต้องซื้อมาใส่ตู้เย็นก็ได้เฮาซื้อกินซุมื้อก็ได้นะครับ กระดูกอ่อนเนาะ แซ่บขนาด เป็นเนื้อติดไอ้ตั้งผืนอ้อมแซ่บเป็นคล้ายๆเนื้อเสียดไหมพี่น้อง เนื้อดีแล้วอ้อมบ่แซ่บ อืมเริ่มสื่อเราจะอยู่มาก อืมแบบ เลื่อนหน่อยนึง อืมอุ่นห่อของไปกินที่ทำงานนะครับผม ก็โอเคนะครับผม พบกันใหม่คลิปหน้านะครับผม อย่าลืมนะครับผมขอเบิ้งแล้วก็อย่าลืมเด้อขอกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ผมแน่ครับผม เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมเฮ็ดคลิปต่อไปนะครับผม คลิปนี้ก็ไปสักก่อนพี่น้อง สวัสดีครับ